มาตรงนี้ก็ได้พี่ฝั่งนี้
ช่วยกันกระตุ้นหน่อย
เสียลูกยังไงบ้างครับ
ก็คือว่าสงสัยว่าทำไมน้องถึงเสียชีวิต เพราะว่าตอนน้อง ไปหาหมอนะคะน้องเดินไปได้ปกติตอนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับแม่ได้
อืม
ค่ะ แต่พอเข้ารักษาตัวแล้วน้องมีอาการที่แย่มาก
อืม
แล้วน้องก็ถึงขนาดเสียชีวิต แม่ก็เลยติดใจค่ะ
อืมมันขั้นตอนมันช้าตรงไหนถึงทำให้ลูกเสียชีวิตได้
ก็คือว่าน่าจะผ่าส่งตัวผ่าช้าผ่าตัดช้า เพราะน้อง ระบุไว้ว่าที่เราส่งน้องไปผ่าค่ะ น้องเป็นไส้ติ่ง
อืม
อักเสบและแตกอย่างรุนแรงทะลุด้วย
ตอนนั้นแม่รู้ไหมว่าลูก ไส้ติ่งแตกแล้วตอนอยู่โรงพยาบาล
ไม่รู้ไม่รู้นอนโรงพยาบาลไม่รู้เลย รู้แค่ว่าน้องอ่ะมีอาการชักกระตุก
ครับ
แล้วก็ เอ่ออาเจียนมาเหมือนมีเลือดปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเรามีการร้องขอไหมว่าขอให้ลูกเข้าไปรักษาก่อนหรือว่าส่งโรงพยาบาล
แม่ก็
refer ไหนอะไรเงี้ย
เออเราขอพยาบาลว่าให้วิ่งมาดูลูกเราทีว่าลูกเราอาการเป็นแบบนี้น่ะ เป็นมาจากอะไรเขาเราอยากจะเจอหมอใหญ่อะค่ะ แต่ว่าทางพยาบาลเขาก็ส่งส่งไปให้แพทย์ทำเขาดูแต่ว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอบ้าง ถ่ายเป็นรูปบ้าง แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่มีมาดูค่ะณคืนนั้นที่
อืม
หมอเวรไม่ได้ลงมาดูครับ
น้องเกิด ค่ะ
สิ่งที่แม่เสียใจที่สุดและอยากร้องขอความเป็นธรรมนี่คืออะไรครับ
คือ เด็กคนนี้ มันเป็นอะไรที่หนูอะพึ่ง
อืม
หนูอยากให้ทางเขามาช่วยเยียวยา ในครอบครัวหนู
อืม
เพราะหนูหวังให้เด็กคนเนี้ยเลี้ยงดูหนู เพราะว่าเขาพูดกับหนูไว้ว่าแม่ หนูอ่ะสิบสองปีแล้วหนูจะจบป หกแล้วนะหนูจะไปมแล้ว
อืม อืม
หนูจะเลี้ยงแม่นะ แม่อยากให้หนูเป็นอะไร
อืม
แม่อยากให้หนูเรียนอะไร
อืม
มันเป็นความหวังของเราที่เด็กคนเนี้ยเพราะเขาเป็นลูกคนโต
ว่าเรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งค่ะเพราะวันนี้ที่โรงเรียนเขาทาง เอ่ออะไรนะทางเขตอะค่ะเขาขอมาเป็นเจ้าภาพด้วยเพราะน้องเรียนที่หนึ่งทุกปีแล้วหนูก็ได้แม่ดีเด่นเพราะเขา
อืม
ค่ะ
ทีนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้บ้างแสดงความรับผิดชอบยังไงบ้าง
ค่ะหนูก็อยากให้เขามาช่วยหนู เรื่องการเยียวยาแล้วก็ ขอให้เขาปรับปรุง ปรับปรุงเรื่องเรื่องการรักษา
อืม
ของทีมแพทย์
อืม
ให้มันเร็วกว่านี้
เคสเราไม่ใช่เคสแรก
อืม
หนูไม่อยากให้มีใครต้องมาเสียเหมือนลูกของหนูเด็กคนนี้หุงข้าวล้างจานทำงานบ้าน
อืม
ดูแลน้อง บ้านหนูก็มีคนพิการ ยายพิการตาพิการ น้าเขาน้องสาวเขาน้องสาวหนูว่าตาบอด
อืม
หนูได้เด็กคนนี้
อืม ถ้าสมมติว่าถ้ามีการพูดคุยหรือเข้ามารับผิดชอบหรือเยียวยาเราก็พร้อมใช่ไหมครับ
ก็ณวันนี้ค่ะก็ได้เจอเขาแต่แล้วแม่ยังไม่อยากพร้อมคุยเพราะแม่เสียใจอยู่อ่ะ
ไม่พร้อมครับ เรายังทำใจไม่ได้
หลังให้เสร็จงานก่อน
ใช่เขาก็มาค่ะมีมาว่าเขาอยากจะคุยแต่เรายังไม่พร้อม เพราะเราต้องเดินเรื่องเอกสารแล้วแม่เดินคนเดียวแล้วเนี่ยแม่ต้องไปจัดงานศพตอนเย็นอีก
อืม อ่ะสุดท้ายเนี่ยถ้าหมอดูอยู่อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงหมอ
อยากให้หมอแบบว่ามีการพัฒนาการที่แบบว่าให้เร็วกว่านี้ค่ะเรื่องการรักษา
อืม
หนูไม่อยากให้ คนอื่นเนี่ยมันต้องมาแบบเสียแบบลูกหนูอ่ะ
อืม
อืมขอให้ลูกหนูเป็นเคสสุดท้าย ขอให้จบที่ลูกหนู